สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่พี่ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ วันนี้ก็มาเจอกับสาวออนพารวย channel อีกเช่นเคยนะคะ กับแนวทางหวยฮานอยชุดโค้งสุดท้ายนะคะพี่พี่ เอฟ ซี วันนี้ก็จะมีเสียงดังนิดนึงนะคะ เพราะว่าสาวออนอยู่ที่โรงงานก็ต้องกราบขอโทษขออภัยมาที่นี้ด้วยนะคะสำหรับเมื่อวานนะคะมาสรุปกันก่อนเนาะสองสี่สองนะคะ เมื่อวานเข้าสี่สองตรงๆเลยนะคะ พี่น้องสำหรับสี่สองเนาะมาในชุดเน้นที่สาวโอนชอบนะคะ แล้วก็แปดศูนย์ แปดศูนย์หลุดนะคะสำหรับพิเศษออกห้าศูนย์สามสำหรับศูนย์สามหลุดนะคะ ตัวเด่นเข้าเนาะพี่น้องตัวฟันนะคะ แล้วก็พิเศษหกสองสำหรับหกสองก็มาในชุดกันนะคะ ยินดีด้วยนะคะท่านพี่ๆ เอฟ ซี ท่านใดหยิบจับไปเป็นแนวทางเนาะสำหรับปกติออกสองสี่ห้านะคะสองสี่ห้าเนาะพี่น้องสี่ห้าไม่มีนะคะหลุดเนาะ แล้วก็แปดสามนะคะล่างของปกติก็ หลุดนะคะ วี ไอ พี ออกศูนย์สามเจ็ดสำหรับสามเจ็ดเข้าตัวเด่นนะคะ แต่ตัวเจาะไม่มีนะคะ แล้วก็ ล่างออกหกเก้าสำหรับหกเก้าก็หลุดไปนะคะ สรุปแล้วเข้าเฉพาะหกสองนะคะ แล้วก็สี่สองเนาะพี่น้องมาในนอยเฉพาะกิจแล้วก็พิเศษนะคะ เดี๋ยวเราไปรับชมของวันที่เจ็ดกันต่อเลยค่ะ สำหรับชุดเน้นในวันนี้นะคะ ก็จะมี สองสี่นะคะ แล้วก็สองหก สี่แปด หกสามนะคะ แล้วก็สอง แปดนะคะ แล้วก็ สาม สี่นะคะสำหรับแนวทางชุดโค้งสุดท้ายนะคะ ก็ขอให้พี่ๆ เอฟ ซี นะคะ ที่เข้ามารับชมก็ขอให้เฮงๆรวยๆปังๆนะคะสำหรับวันนี้มีแค่หกคู่นะคะ พี่น้อง ก็อาจจะ รัดรัดรวบนิดนึงนะคะ พี่น้องเพราะว่าสาวออนอยู่ที่โรงงานเนาะก็เลย รีบทำนิดนึงนะคะ อยากมาแบ่งปันแนวทางเนาะก็ขอให้พี่ๆ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ ที่เข้ามารับชมเฮงๆรวยๆปังๆนะคะ ก่อนออกไปสาวโอนฝากช่องด้วยนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะคะ แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อที่จะไม่ได้พลาดแนวทางใหม่ๆที่สาวโอนได้ลงให้นะคะสำหรับวันนี้โชคดีนะคะร่ำรวยเฮงๆปังๆนะคะ อย่าลืมไปกลับทุกครั้งนะคะ ไปได้ตั้งแต่เฉพาะกิจถึง วี ไอ พี เลยนะคะ พี่น้องสำหรับแนวทางชุดโค้งสุดท้ายเนาะ ก็ต้องกราบขอโทษขออภัยอีกครั้งนะคะ ถ้าเอ่อ ตัวเลขหรือตัวหนังสือไม่สวยนะคะ พี่พี่ เอฟ ซี เนาะสาวออนก็อยากมาแบ่งปันแนวทางนะคะ ก็อาจจะมี เอ่อไม่สวยบ้างนะคะสำหรับวันนี้เนาะก็ขอให้เฮงรวยๆค่ะกราบสวัสดีค่ะ